มาพักแรมอยู่ที่ water park ค่ะ ข้างด้านหน้าเป็นเขื่อนนะคะ ข้างหลังนี้ท้ายน้ำเขาก็ทำเป็น ให้เราเป็นที่พักให้เราพักค่ะ แต่วันนี้ลมแรงนะคะ เราสามารถเขามีท่าตกปลาด้วยอยู่ฝั่งทางโน้นค่ะ เขามีให้เรามาตกปลาด้วยนะคะ อยู่ฝั่งโน้นค่ะ ชมบรรยากาศลมแรงมากเลยนะคะ ขอโทษทีค่ะ เสียงลมอาจจะตึงตึงตึงก็ได้ค่ะ ลมแรงค่ะ ลุงเปียของเราเข้าไปอยู่ข้างในแล้วค่ะนะเดี๋ยว pia nuch แพนให้ดูรอบๆนะคะ สวยงามค่ะ พระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินค่ะ มีคนมาพักเยอะเลยนะคะ มาพักที่นี่ค่ะนู่นค่ะ ตรงนี้เขาเรียกเป็นแถว power site นะคะ จะมีไฟฟ้าด้วย แต่ฝั่งที่ติดริมน้ำไม่มีไฟฟ้าค่ะ เราก็เลยเลือกแถวนี้ค่ะนี่ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามเชียวค่ะ อุ๊ยเพื่อนๆคนไหนผ่านไปผ่านมา พักได้เลยค่ะนี่เดี๋ยวมันจะแผนให้ดูโอ้เนาะสวยงามค่ะ แต่ลมแรงค่ะ ลมแรงแรงมากๆเลย สงสัยลมแรงอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องคงหลบเข้าไปอยู่ข้างในค่ะ ชมบรรยากาศสวยงามไหมคะ ตรงนู้นก็เป็น caravan park โอ้แสงกำลังตกดินเลย นั่งเหรออ้าว <laughs> นี่ค่ะ เพิ่งกลับจากซิดนีย์ค่ะ มีของมีต้นไม้มาด้วย ลุงเปียหนาวค่ะ เข้าไปหลบอ้าวออกมาแล้ว มานั่งผึ่งแดดค่ะ <laughs> ลุงเปียหนาวอะดูค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ ตั้งไว้ตรงนี้สวยๆเดี๋ยวเดินไปตรงนี้หน่อยนึงชมบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวเดินพาไปตรงนู้นนิดนึง ชมบรรยากาศริมน้ำ ตรงนี้เป็นท้ายเขื่อนนะคะ เขื่อนอะไรอะเขื่อน จำชื่อวาราเมีย นะคะ เขื่อนวาราเมียค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ชมไปด้วยกันเห็นไหมคะนี่ ตรงนี้ท้ายน้ำค่ะ เขาก็ทำเป็นคาราแวน พาร์คให้เราได้มาตกปลาอาจจะมีลมอึงๆหน่อยนะคะ ขอโทษทีค่ะ เพราะว่าลมแรงมากค่ะ คิดดูมันร้อนแต่นี่ค่ะ pia nuch ก็เลยมาจอด พักอยู่ที่นี่ค่ะ นอนอยู่ที่นี่หนึ่งคืนค่ะ แล้วค่อยกลับบ้าน ฝั่งนู้นก็เป็นแบบคาราแวนลากรถลากค่ะ ตรงนี้เป็นสำหรับ มินิบัสก็จะจอดตรงนี้ค่ะ โอ้ลมอาจจะแรงเนาะ เพราะว่ามันอยู่ชายน้ำลมแรงมากค่ะ ชมกันไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นเป็นน้ำหมดเลย อันนี้คือทางน้ำวนนะคะ เขามีน้ำให้เราใช้ด้วยค่ะ แล้วก็มีตรงนี้มี power ก็คือ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ มีทั้งไฟ ไม่แพงค่ะ ถ้ามีไฟฟ้าด้วยก็ตกคืนละ 52 ดอลค่ะ เห็นไหมมีไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำให้เราใช้ แต่น้ำเขาก็จะเขียนบอกไว้เลยนะคะ ไม่ให้ดื่มค่ะสำหรับ ใช้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยว pia nuch ตั้งไว้สวยๆ pia nuch ไม่ได้หลายหลายวันค่ะ เพราะว่า เดินทางค่ะ เดินทางเดินทางอ่ะตั้งไว้ตรงนี้ก่อน จะได้มีวิบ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  นี่ ให้เพื่อนๆดู วนไป เห็นไหมคะ สวยไหมคะ นี่เห็นไหมคะ เป็นเนินเป็นน้ำสวยงามค่ะ ชมบรรยากาศบรรยากาศบรรยากาศ ลมแรงค่ะ ลมแรง ลมแรงมาก ๆ ค่ะ กติกระเปอ Good afternoon กะติ กะติกระเปอ คนไทยหรือเปล่าคะ ตอนนี้ค่ะ ถ้ามีช่องนะคะ message ไว้ให้นะคะ แล้วจะกลับไปหานะคะ กติกระเปอค่ะ ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ Hi กติ how are you? Thank you for visiting my live stream.
Yeah, too much wind in here, too much wind. Yes, gusty wind. เห็นไหม When the sun down, when the sun down, all this area, all the rabbit and the kangaroo, they come to dig all the grass in here. Maybe they find the food around this. ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ เดี๋ยวภาพมันจะได้นิ่งๆนะ Yes ตั้งไว้ค่ะ ภาพมันจะได้นิ่งๆ มันไม่กระปุ๊บกระปับ <laughs> ดูบรรยากาศค่ะ ตั้งไว้ละลมก็แรง ดูบรรยากาศค่ะ นี่ทางนี้เนาะ มุมนี้ก็สวยเห็นไหมคะ มุมนี้ทั้งน้ำและเนิน มีทั้งน้ำและเนิน ทางนี้สวยค่ะ ส่วนไกลๆนั่นก็เป็ดน้ำเยอะเลยค่ะ มองเห็นเป็ดน้ำเยอะเลย ที่นี่เป็ดน้ำเยอะมากเลยเนาะ สีน้ำกำลังสวย ภูเขาน้ำกำลังสวย หมุนไป หมุนไปเรื่อยๆ จะได้ดูค่ะ งาม โอ้ สีฟ้าสวย เดี๋ยวจะตั้งไว้ลม นี่ก็ได้ ปิดเสียงแล้ว น่าจะ ตรงนี้สวยมีน้ำแล้วก็เนิน ตรงนี้สวยมีน้ำแล้วก็เนิน เดี๋ยวให้หันมาดูทางนี้บ้างค่ะ นี่ มีลูกชิดนะ
รู้แล้วเห็นที่โอให้มา แล้วตุ้งเจ้าใส่กวางตุ้ง
เดี๋ยวต้องค้นก่อนนะค้นขึ้นมาข้างบน มันอยู่ข้างล่างนี่ไงจับโยจับโย
กินในรถลงไปเรา ไม่แน่นะเช้าเอารถ
ตั้งอย่างนี้แหละ
แน่น แน่น
ขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ โอ้ ลมมันสั่นลมมันสั่น สวยไหมสวยใช่ไหมต๊อบอ้าวมาแล้วเหรอเดี๋ยวป้าก็ลงกันไม่นาน สวยสวยสวย สวยมาก พระยามเย็นนี่ทางนี้ยิ่งสวยนี่นี่นี่ชอบทางนี้ เหมือนที่เราไปเที่ยวสกอตแลนด์เลย โอเคจ้าไปเลยสวัสดีจ้าโบม สวัสดีเลิกงานแล้วเหรอ โอเคอ๋ออ๋อใช่บ้านเรามันยังเนาะบ่ายโอเคค่ะโบมสวัสดีจ้า เลิกงานแล้วเหรอโบม นี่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 พี่โชว์พี่โชว์วันนี้พี่มาตั้งแคมป์ยังค่ะเหรออ๋อนี่วันนี้พี่มาอยู่ตรงนี้กัน แล้วก็ นี่นอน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 นี่เห็นหรือยังรถเต็นท์พี่ สองตายาย มากางเต็นท์กันที่นี่ค่ะเห็นไหม อ๋อแอบมาโอ้ยขอบคุณมากบอมขอบคุณโชว์รถก่อนโชว์เต็นท์ก่อนโชว์เต็นท์ก่อนนี่ วันแล้วไปซื้อดอกไม้ไปซื้อต้นไม้มาด้วยไปหาต้นไม้ไปปลูกที่บ้าน ที่บ้านพี่มันแห้งแล้งไม่เหมือนบ้านโบม เนี่ย ลุงเปียหนาวใส่หมวกอยู่นั่น ที่ลมเย็นหนาวมากมันอยู่ริมเขื่อนอันนี้คือริมเขื่อน อ่ะวนไปวนมาอ่ะตั้งให้ดูเห็นไหมสวยๆอ่ะดูบรรยากาศไปก่อนเห็นไหม เนินเขาเขาก็ไม่มีบ้านคนเลย เขาปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ อ๋อขอบคุณมากโบมทำงานได้เลยจ้า อ๋อร้อนเหรอ โอ้นี่หนาว ตรงนี้หนาวแต่ถ้าพี่ไปถึงบ้านพี่ก็น่าจะร้อนนิดหน่อยนะแต่ตรงนี้หนาวเพราะว่าลมมันเป็นท้ายเขื่อนเนาะแล้วมันเป็นช่องเขาอะ มันก็เลยหนาว
เต็มเลย
ไหน โอ้ลุงเปียนโอ้โห เดี๋ยวลองซูมให้ดูนะ โอ้แกงกะรูเป็นร้อยตัวเลยนู่นเต้นกันโดดอยู่ฝั่งโน้น ต้องออกไปข้างนอกถนน นี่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 เห็นไหมเนี่ย ไกลไป นู่นไงนู่นไงนู่นไงเต้นกันอยู่บนนู้นเต็มเลยน่ะ โอ้เดี๋ยวเราไปตรงนู้น สวยนะ แล้วเนี่ยตรงที่พี่ซูมเนี่ยคือพี่แกงกะรูอยู่ตรงนั้นสัก100ตัวนั่นน่ะไกลๆนั่นน่ะ ตัวกระจิกกระจิกกระโดดกันอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยวมันคงมานี่แหละเพราะเห็นมีขี้แกงกะรูเต็มเลย นี่ไงนี่ไงมันโดดมาละมาละมาละ มาละมาละ นู่นไงมาละมาละเดี๋ยวไปเดินไปใกล้ๆมากันแล้วมากันแล้ว โน่นโน่น เพราะเห็นมันมีขี้มันอยู่มันคงน่าจะมาแถวนี้แหละ หุยขอบคุณเดี๋ยวมันจะอาจจะช้าโน่นโน่นเห็นโน่นแกงกะรู มันไกลเกินสูงเลยไม่เห็น เป็นร้อยตัวเลยอยู่ฝั่งทางโน้น เพราะมันเป็นทุ่งเนาะ เอออาจจะสั่นกิ๊กๆเดี๋ยวกันนะพี่ทำดีๆก่อนโอ้โทษทีอ่ะ สวัสดีสวัสดีจ้าบัวเงิน มาเบิ่งนำกัน มันมองบ่เห็นนู้นจิงโจ้น่ะมันเต้นอยู่ฝั่งนู้นเต้งเต้งเต้งอยู่นั่น มันไกลโพดเดี๋ยวมันมานี่ก่อน นู้นเป็นร้อยตัวอยู่พุ่นอยู่ฝั่งเห็นหญ้าแห้งๆพุ่นน่ะ ซูมแล้วบ่เห็นโตมันโตเนาะมันไกล นั่นน่ะมันเต้นอยู่นั่นน่ะ เดี๋ยว จ้าขอบคุณหลายๆ นู่นฝั่งนู้นค่ะจิงโจ้เยอะเลย เดี๋ยวคิดว่าพอค่ำๆมันต้องโดดเข้ามานี่แน่เลยมาหาอาหารกิน เดี๋ยวเราก็ถ้ามันมาเราก็จะ ไลฟ์แบบ on time ให้ได้ดูเลยค่ะให้ได้ดูแกงกะรูกัน จิงโจ้จิงโจ้อยู่ฝั่งนู่น ฝั่งอ่ะเนินเขาอยู่นะโอ้โห มาเป็นสายเลย <laughs> เต้นกันนู่นมากันเป็นสายเลยอะ โอ้มากันเป็นสายเลยเดี๋ยวให้มันมาตรงนี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยว pia nuch จะไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เห็นมันเต้นกันอยู่น่ะเป็นสายมาเลย โอ้โหลมเย็นมากเลย ไม่เห็นมันหรอก มันไกล เดี๋ยวให้มันข้ามมาฝั่งที่ pia nuch พักอยู่ค่ะ เพราะว่าเห็นขี้มันอยู่ เดี๋ยวให้มันข้ามมาฝั่งนี้ก่อน ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่เป็นกำลังใจค่ะ เดี๋ยวให้จิงโจ้มาฝั่งนี้ก่อนค่ะ จะพาไปเล่นกับจิงโจ้นะคะ ขอบคุณทุกท่านเลย ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ค่ะ ขอบคุณดอกไม้โบมต๊อปค่ะ และกระติก sorry ค่ะ และกระติกค่ะ ขอบคุณมากๆนู่นมันอยู่ตรงโน้นเนาะ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ ใช่ เดี๋ยวให้มันมาเนี่ย พี่มองด้วยตาเปล่าโบม เป็นร้อยเลยอยู่ฝั่งเนี่ย ฝั่งข้ามถนนไป เนี่ยมันกำลังเต้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมาแถวนี้แหละ เดี๋ยวให้มันมาใกล้ๆนะ เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดู เยอะเลยดูนะ โอ้โห เนี่ยเขาบอก ถ้ามาที่นี่นะ 4 โมงเนี่ยต้องหาที่พักแล้วขับรถไม่ได้นะ แก่งจิงโจ้มันเยอะ พอเราชนมันเนี่ยกระดูกมันแข็งมาก รถเราเนี่ยหงายพลิกคว่ำเลยอ่ะ คนก็ถึงไม่ขับกันเวลานี้ค่ะ เดี๋ยวให้มันมาใกล้กันเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ